สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมีโอกาสได้ไปซื้อเป็ดพะโล้นะคะ เป็นเจ้าอร่อยย่านตลาดมีนบุรีนั่นเองค่ะ เป็นเจ้าอร่อยนะคะ ลูกค้าค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ เลยมีโอกาสได้เก็บภาพการสับเป็ดพะโล้มาฝากค่ะ เริ่มที่อุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ หลังจากเห็นอุปกรณ์ในการสับเป็ดพะโล้แล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่ามืออาชีพเขาสับกันยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เพื่อง่ายในการสับนะคะ เป็ดหนึ่งตัวจะหั่นเป็นสี่ส่วนนั่นเองค่ะ ได้มาแล้วค่ะหนึ่งส่วนสี่นะคะ หลังจากนั้นให้เริ่มที่ส่วนขาของเขาก่อนเลยค่ะ การสับแบบนี้จะได้ชิ้นเป็ดที่พอดีไม่เล็กจนเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ หลังจากนั้นก็ต่อด้วยส่วนน่องเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แล้วตามด้วยส่วนลำตัวของเป็ดนั่นเองค่ะ เจ๊กุ้งสังเกตดูนะคะ ในทุกๆครั้งที่เขาสับเป็ดเสร็จนะคะ เขาก็จะทำการทำความสะอาดเขียงนั่นเองค่ะ และในส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของลำคอค่ะ จะหั่นออกมาสับออกมาชิ้นพอดีคำเลยล่ะค่ะ ไม่ใหญ่จนเกินไปและไม่เล็กจนเกินไปค่ะ สังเกตดูนะคะทำความสะอาดเขียงทุกครั้งเลยค่ะ ในส่วนที่อร่อยไม่แพ้เนื้อเป็ดนะคะ ก็คือน้ำซุปเป็ดพะโล้นั่นเองค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งได้มาหนึ่งถุงใหญ่เต็มๆเลยค่ะ เจ๊กุ้งต้องขอตัวไปทานเป็ดพะโล้เจ้าอร่อยตลาดมีนบุรีก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ